กินให้เต็มที่นะ มือนี้พี่เลี้ยงเอง
หารกันก็ได้ เดี๋ยวลำบากไปค้นลูกสูบรถค้นหาตังค์ที่ซ่อนอีก
เดี๋ยวนะ เงินที่เขาซ่อนซ่อนในลูกสูบเลยเหรอ กูก็ไม่ โอ้โห พยายามขนาดนั้นนายเบิ้ล
แต่จริงๆผมไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อว่าซ่อนเงิน
ไม่เชื่อว่ามีแค่นั้น
เบิ้ลเบิ้ลเบาได้เบาน้อง
วงวง
นี่มันเป็นที่ทำมาหากินของพี่ จะได้ชักได้อะไรมา เงินเอาไปไหนก็ไปทำบุญกับบอลนั่นแหละ คนเราเก็บเงินได้มันก็ต้องเอาไปแบ่งปันใช้ประโยชน์ไอ้ตาก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็เป็นทุนอาหารกลางคืนให้เด็กอะไรนะ
กลางวัน อยากกลางวัน
กลางวันเขาไม่ว่างไปนี่
เด็กอะไร
สร้างมุ้งลวดให้หมอนวดใหม่อะ
ไอ้นี้เขายังดีเขาจะทำอะไรก็รับๆไปมีแต่พวกเรามาอำมึงก็เหมือนกันน่ะ
ทำไมพี่
โอ้โหพักนี้เอาใหญ่แล้วแหมถ่ายคลิปถ่ายลงไอจีขอเอาเมียก็ถ่ายคลิปเลยเฮีย
ให้คนได้รู้ไงว่าไอ้นี่ยาก
ไอ้เมียมึงไม่เท่าไหร่อ่ะเมียกูดิแม่งไปประจานโหนกระแสเลยสัส กูเลยกลายเป็นคนบ้ากามไปเลยเฮีย
อ๋อใช่
แล้ววันนี้พูดจริงมาที่เจอผมตอนเช้าแล้วบอกว่าเนี่ยพี่พี่ตาก็ขีดหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้จัดได้ จะจัดจริงว่าอันนี้ถามจริงลูกผู้ชายครับ
เว้ยอาทิตย์กว่าแล้วฮะเออ
วันนี้กลับแล้ววันนี้กลับไป
เออพูดอย่างนี้ก็จัดอยู่แล้วล่ะเออ
พูดจริง
ความเคารพ ล่าสุดเมื่อไหร่พี่ชาย
ยังยังไม่ล่าสุดเลยเพราะว่าห่างมาเจ็ดวันแล้ว
เอาเอาไม่อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเอาไป
ไม่เป็นไรถึงเจ็ดวันเดี๋ยวพี่ทบวันอื่นๆไปด้วย
ผมขอถามตรงๆเลยนะ
เออเออ
สูงสุดกี่รอบเนี่ย ต่อวันหนึ่งอะ
รอบเดียวแต่นาน
ของพี่ step นะ step step เนิบหรือ
โอ้ย
step แบบญี่ปุ่น
พี่ไม่ได้อยู่ๆพรวดพลาดเลยมันต้องบงต้องอะไรกันอีกเยอะ ก็พูดไปเล่นๆ
ใจอยากรู้อ๋อแสดงว่าพี่บิวนาน
แกยังกูนี่ก็ไปก้มหน้าก้มตาอะไรเหี้ย อ่ะพวกเราอวยพรกันหน่อยอวยพรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจุดเดี๋ยวไอ้เทียนจะหมดอวยพรให้พี่ตั๊กหน่อย
เฮ้อ
เป็นวันดีเนี่ยวันนี้ เบิร์ดอวยพรให้
นะสุขีเด้อไอ้ตักบริบุญเจ้าเจ้ายังเอาให้เจ้ามวน ผู้ใดสวนไปอาบอบนวดให้เจ้าพรวนดอกยารอ
ผมขอเปลี่ยนหมอได้ไหมฮะ หมอปากไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
เป็นหมอไม่ได้คุณจองไว้แล้ว
ท่านผู้ใดได้พบพอขอทุนการศึกษาให้เจ้าเฝ้าไปหา ให้เขาในตอนนั้นล่ะ สุขที่มันเด้ออายไปใส่มาใส่ ให้เจ้า มวน
อ้าวเจ้าของวันเกิดนะดื่มนิดนึงล้างคอหมอหน่อย <coughs> โอ้โห
อย่าบอกเลยว่าคือจะบ้วนใส่หน้ากูเนี่ย
ให้เจ้าสวนกันไปให้ได้ เด้ออายตักบริบูรณ์เอ้ยเออโอ้โอ้ยนั่นละนะ
รวบรวบได้ไหมเทียนจะถึงเนื้อเค้กแล้ว เอาไป